นี่นะค
70ก็ยังแต่ง
ก็ ป้าก็มาดูช่าง ป้ามาดูช่างถ่าย ป้ามาดูช่าง <laughs> ป้านี่แหละเป็นคนถ่าย มาดูช่างทาสี ก็สีมันก็ทา นี่แหละ FC พี่น้องก็เห็นเพราะว่าลายของเหล็ก ลายของเหล็กนี่ก็มีทั้งดอกไม้ มีทั้งเป็นวงวง เป็นดอกไม้ เป็นผีเสื้อ เป็นอะไร มันก็ค่อนข้างจะใช้ความละเอียดอ่อนในการเก็บนะคะ ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยที่ช่างก็อุตส่าห์มาทำให้เนาะ แบบใจเย็นมากจึงได้นะคะ เพราะว่ามันมีหลายซอกหลายมุมมากนะคะ และที่สำคัญร้อนมากวันนี้มันบอกภาษา วันนี้ร้อนมาก แดดจัดด้วยนะคะ แดดจ้าเลย ทั้งๆ ที่เมื่อเช้านี้ เมื่อคืนนี้หนาว หนาวจนป้าถ่ายคลิปไว้ แต่ก็ยังไม่ได้ลงอะเนาะ เมื่อคืนก็ เออ ใช่ ลงอยู่ ลงอยู่ ลงคลิปอยู่เมื่อคืนนี้นะคะ โอ้ มันหนาวมาก แล้วก็ลมพัดแรงมากจนต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะ แต่พอมาวันนี้แดดจ้าทั้งวันเลย แดดจ้าทั้งวันเลย เพิ่งจะมีเมฆบ้างนิดหน่อย ตอนบ่ายตอนอะไรอะ แต่ตอนเช้าหรือบ่ายแก่ๆ นี้ โอ้ มันร้อนมากเลย ช่างก็ทำอยู่ตรงนี้ ถึงแม้ว่าจะมีเหมือนหลังคาอยู่ตรงประตูนี่แหละ แต่ว่าหลังคามันก็เล็กเนาะ มันไม่คุ้ม ถ้าสมมติว่ามันไม่บังแดดนะคะ มันไม่บังทางแดด ทางตะวันมันไปอะ อย่างเช่นตอนบ่ายนี้ก็คงจะไม่ได้ลงมาดูพ่อสร้าง ตอนบ่ายเป็นไง
ก็แดดคือเก่าอะครับ
แดดแจ่มเลยแม่นบ่
ครับ คืออาจารย์เห็น
เอ้ยเนาะ
เห็นคู่มื้อ
ค่ะ นี่แหละ มันร้อน มันร้อน แต่ช่างก็ต้องทำ ถ้าไม่ทำก็คือมันก็ไม่มีเวลาทำนะคะ เพราะว่าตอนเช้ามันก็มี แดดไม่ร้อนก็คือไม่เยอะอะ เวลาทำงานไม่เยอะ แต่มันก็แดดทั้งวัน แล้วตอนเย็นถ้ารอให้แดดหาย หรือแดดอ่อนแสงก่อนนะคะ มันก็ไม่มีเวลาทำพอนะคะ ช่างก็เลยต้องทำกลางวันที่แดดร้อนจัดๆ นั่นแหละนะคะ ดูชุดที่เพิ่นทำงานจึงได้เซฟทั้งหมวกทั้งกางเกงขายาวเสื้อแขนยาวอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็จะประมาณนี้ เพราะว่าช่างก็ คือมันเหมือนที่ป้าเล่า มันมีซอกเล็กซอกน้อยเยอะ ถ้าไม่ค่อยๆ ทำใจเย็นๆ แล้วต้องใช้เวลามันก็ยากมากค่ะ
หลายศอก
มันก็ยากมากที่จะสำเร็จนะคะ
ยากดีนะครับ ให้บ่ใจเย็นเลย
ใช่ ดีที่ช่างก็ต้องทำแบบใจเย็นๆ อุ๊ย ช่างศักดิ์ก็ทาสวยมากนะคะ ดูเก็บงานเล็กงานน้อยที่เป็นซอกน้อยซอกเล็กก็ใจเย็นมาก เพราะช่างก็ โอ้โห อดทนมากนะคะ ก็เก็บงานที่มันเป็นโซนใหญ่ เช่นสีดำแบบเนี้ย เป็นคานเป็นลูกกรงแบบนี้เนาะ ก็